สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่า วันนี้ผมก็จะไปพาไปดูนวัตกรรมของประเทศจีนที่ใช้หุ่นยนต์กรีดยางนั่นเองครับว่าจะมีความก้าวหน้าและล้ำหน้าไปถึงไหนนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูที่นวัตกรรมการเกษตรในประเทศจีนถือว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภาคเกษตรแนวบ้านๆแบบเดิมๆดังนั้นมานานแล้วตั้งแต่จีนปฏิวัติประเทศเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมดังนั้นภาคการเกษตรจึงถูกยกระดับสู่การเป็นเทคโนโลยีการเกษตรชั้นสูงมาใช้เพื่อให้สามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นนั่นเองพร้อมกับควบคุมคุณภาพไปในตัวภายใต้ต้นทุนการผลิตที่ลดลงนั่นเอง หนึ่งในอุตสาหกรรมที่ประเทศจีนเป็นเจ้าตลาดรายใหญ่ที่สุดของโลกก็คือยางพารานั่นเองจากจำนวนประชากรเกือบ 1,400 ล้านคนจึงเป็นการตลาดที่บริโภคยางพาราที่สำคัญที่สุดของโลกนั่นเองก่อนหน้านี้จีนใช้วิธีการนำเข้ายางพาราจากประเทศต่างๆรวมถึงการเข้าไปกว้านซื้อที่ดินเพื่อปลูกยางเพื่อทำการเกษตรอื่นๆเพื่อส่งกลับไปขายยังประเทศจีนแต่ในตอนนี้จีนมีนโยบายการปลูกยางพาราเองในประเทศเพื่อลดต้นทุนวัตถุดิบในอุตสาหกรรมยางพาราโดยเฉพาะอุตสาหกรรมแปรรูปยางพาราเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นที่นอนยางหมอนยางเพื่อยานพาหนะและก็ผลิตภัณฑ์จากยางพาราอื่นๆอีกมากมายนั่นเองภาพที่ถูกแชร์ออกมาบนโลกออนไลน์ที่มีหุ่นยนต์กรีดยางพารานั้นเป็นของ China เหอหนาน Rubber Industry Group จำกัดซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจยางพาราของประเทศจีนได้มีการพัฒนานวัตกรรมกรีดยางพาราโดยใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีเข้ามาจัดการทั้งระบบแทนแรงงานมนุษย์นั่นเองโดยภาพเหล่านี้ถูกถ่ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2562 ที่ผ่านมานี่เองซึ่งหุ่นยนต์กรีดยางอัตโนมัตินี้ทำงานในสวนยางที่ติดกับบริษัทอุตสาหกรรมยางธรรมชาติในมณฑลไหหนานทางตอนใต้ของจีนเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิตและลดระยะเวลาการทำงานให้สั้นลงนั่นเองการที่จีนทดลองมาใช้ระบบหุ่นยนต์และเทคโนโลยีซึ่งในอนาคต จะมีบทบาทอย่างมากต่ออุตสาหกรรมทุกรูปแบบ แม้แต่การทำการเกษตร เนื่องจากการใช้แรงงานคนถือเป็นต้นทุนที่จะต้องจ่ายออกในทุกๆเดือน และการเปลี่ยนงานเข้าออกของคนทำให้เป็นปัญหาในการเรียนรู้งานใหม่ จนกว่าจะชำนาญ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาซึ่งทั้งหมดคือต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งต้นทุนของเงินและก็เวลานั่นเอง ดังนั้นหุ่นยนต์ก็อาจจะมาแทนจุดบอดตรงนี้ได้ในอนาคต เมื่อมันถูกพัฒนาความสามารถเพียงพอ ทั้งนี้การกรีดยางโดยลำเลียงน้ำยางผ่านท่อไม่เกิดการอุดตันได้ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถทำได้แล้ว มันจึงไม่ใช่อุปสรรคในการเก็บน้ำยางระบบเทคโนโลยีอีกต่อไป ต้องยอมรับว่าประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้สหรัฐออสเตรเลีย EU และกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว มีมุมมองภาคการเกษตรคืออุตสาหกรรมหนึ่งที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สร้างมูลค่ามหาศาล ดังนั้นจึงมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนแรงงานคนเพื่อให้สามารถผลิตสินค้าได้จำนวนมากๆในราคาที่สูงขึ้นแต่ต้นทุนต่ำลง ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดของคนไทยที่มองภาคเกษตรก็คือแค่เกษตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดและความล้ำหน้าของประเทศจีนในการปลูกยางและก็กรีดยางพารานั่นเองครับ ที่จะทำให้ลดต้นทุนลดแรงงานอะไรต่างๆ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับผมอนาคตจะเป็นเช่นไรจะพัฒนาไปถึงไหนเดี๋ยวเราก็มีข่าวคราวเราก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราในประเทศไทยได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง